สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยสภาพ 1 ใน 100 มือเดียวป้ายแดงนะครับ คันนี้ตัวท็อปด้วย ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะถูกใจสมาชิกนะครับ เปิดมาในราคา 127,000 บาทนะครับ รถสวยพร้อมใช้ Honda Civic Dimension ปี 2002 1.7 ออโต้ตัวท็อปครับ ไฟเบิกมาใหม่ครับ ใส่ปิ๊งสี ดูแลมาให้สมบูรณ์เงาฉ่ำครับ ขัดเคลือบมาเรียบร้อย ช่วงล่างเซ็ตระบบให้สมบูรณ์พร้อมขับพร้อมขายครับ เอาไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มครับ คันนี้ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ ลองชมดูได้ถ้าถูกใจนะครับ ก็โทรเจรจาสอบถามไปดูรถทดลองขับ ที่พุทธมณฑลสาย 2 นะครับ สวยๆครับ เน้นหาไว้ใช้งานมือเดียวป้ายแดงใครซื้อก็จะเป็นคนเป็นมือที่ 2 นะครับ ก็คุ้มครับ สภาพงามๆประวัติชัดครับ อันนี้เป็นรถคุณครูนะครับ เขาก็เปลี่ยนรถก็ขายออกนะครับ ชมดูได้ คันนี้นะครับ เปลี่ยนเครื่องและเกียร์ใหม่แล้วเนี่ยครับ ก็ยกเครื่องจากเจแปนนะครับ เครื่องเชียงกงครับ แจ้งจดเรียบร้อยนะครับ ถูกต้องกฎหมายทุกอย่างใช้กันอีกยาวๆ คุ้มเลยครับ รับรองใครได้ไป เอาไปใช้งานนี่ไม่ผิดหวังครับ รุ่นนี้กว้างขวางนั่งสบายนะครับ แล้วก็ดูดี ได้คันนี้ในราคาแสนต้นๆ สุดจะคุ้มครับ ลองเช็คดูได้ภายในเบาะหนัง สภาพสมบูรณ์ครับ ไม่มีแตกเลยครับ นี่ครับ ดูแลมาอย่างดี เน้นใช้งานไม่ผิดหวังครับ ใช้กันยาวๆครับ ภายในสวยสมบูรณ์ 1.7 Auto Airbag ABS ดิสเบรก 4 ล้อ ครบแล้วครับ ความปลอดภัยก็สูงสุดแล้วครับ ดิสเบรก Airbag นี่ถือว่าแจ่มเลยครับ ชมดูนะครับ ด้านหน้าด้านท้ายไม่มีโดนหนักตัดต่อพลิกคว่ำแต่อย่างใดนะครับ รับประกันน็อตไม่ถอดฝาไม่แกะเหมือนเดิมครับ มือเดียวป้ายแดง มุมเดิมซ้ายเดิมขวาเดิมอุปกรณ์ครบครับ ล้ออะไหล่อยู่ นี่เลยครับ หาไว้ใช้งานในราคาแบบนี้ เครื่องยนต์สมบูรณ์เกียร์สมบูรณ์ทุกอย่างทุกจุดสวยๆ แห้งๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาชมดูว่าถ้าเป็นภาพนิ่งจะสวยได้ขนาดไหนนะครับ อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับ ถ้าใครอยู่ไกลนะครับ ให้น้องเขาขับส่งตรวจเช็คสภาพหน้าบ้านเลยนะครับ ถ้าท่านพร้อมจบจริงๆนะครับ ก็อารมณ์เหมือนที่เราจะซื้อรถนะครับ ได้เป้าหมายที่ชัดเจน ไม่อยากไปดูรถเองมันไกลเนาะ ก็จ้างให้เขาขับไปดูหน้าบ้านเลยครับ ตรวจสอบสภาพถ้าใช่ก็จบได้เลยครับ ภายในกว้างมากๆครับ นั่งสบายหรูหรานะครับ เบาะกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังนี่ไม่ย้อยนะครับ ใช้น้อยนะครับ ใช้คนเดียวครับ อาจารย์ขับไปสอนหนังสือเท่านั้น ตัวนี้สมบูรณ์พร้อมใช้เลยครับ ต้องเรียกว่าน่าสนใจมากๆ ภายในใหม่มากๆเลยนะครับ 127,000 บาทนะครับ ราคาค่าตัวเจรจาต่อรองกันดูนะครับสำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้าและหวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจสมาชิกนะครับ ลองชมดูนี่เลยครับ ภายในดูเบาะหนังซะก่อนนะครับ ใหม่มากครับ หารุ่นนี้ไว้ใช้งานไม่ผิดหวังครับ เพราะว่าเป็นรถที่ทรงดีคลาสดี แล้วก็ราคามือเดียวป้ายแดงแบบนี้ ถ้าขึ้นห้างก็ต้องมี150,000 160,000ครับ อันนี้น่าสนใจมากๆนะครับ ใครที่เน้นหารถไว้ใช้งาน ลองคำนวณดูได้เลยครับว่าคุ้มหรือไม่นะครับ สามารถเข้าไปศึกษาหาข้อมูลก็ได้นะครับ การเตรียมความพร้อมในการจะมีรถรุ่นนี้นะครับ ก็ใน ES Club ในแฟนคลับแฟนเพจของ Dimension Club ได้เลยครับ สภาพสวยครับ เน้นหาไว้ใช้งาน ดูดีมีราคาแบบนี้ก็น่าสนใจครับ เช็คดูได้ตรวจสอบดูได้ ถ้าอยู่ใกล้นี่ไปทดลองขับตัดสินใจได้ง่ายแน่นอนนะครับสำหรับใครที่เล็งกำลังหารถมือสองไว้ใช้งานนะครับ ในส่วนของ Dimension ก็สวยหรูดูดีนะครับ ดูแผงประตูนะครับงามๆนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหัก บอกแล้วว่าตัวนี้ยังใหม่อยู่มากครับ ดูพลาสติกกับหนังได้เลยครับ ใสเหลืองเงางามครับ หาไว้ใช้งานครับ หน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำครับ รับประกันถ้าเจอนะครับ ซื้อคืนแล้วแถมเงินให้ด้วยนะครับ ค่าโต๊ะกระจายนะครับ นี่นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมฝาไม่แกะน็อตไม่ถอดเหมือนเดิมนะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงน่าสนใจตรงมือเดียวป้ายแดงแล้วก็เดิมๆทุกจุด ฝาไม่ถอดน็อตไม่แกะนี่สำคัญครับว่าแสดงว่ารถอาจจะไม่เชยชนหนักเลยประมาณนั้นนะครับ เช็คดูได้ตรวจสอบดูได้ครับ ถือว่าประวัติชัดครับรถแบบนี้ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะถูกใจสมาชิกครับ ถ้าชอบจริงเน้น โทรสอบถามเจรจานะครับ ขอบคุณครับ